อันนี้ผมซื้อออนไลน์นะเลยต้องมาต่อแถวเนี่ย ซื้อออนไลน์ได้ ครับ เยอะฝนก็ตกตอนนี้เกมเริ่มมานะ อันนี้คือคนที่กำลังซื้อตั๋ว นี่ ส่วนผมรอเข้าแล้วอันนี้ โอเคครับครึ่งแรกก็นำไป 4-0 นะครึ่งแรกอะตกหนักเลยผมเลยไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะแล้วก็อีกอย่างเคสผมก็ไม่ได้มาเคสกันน้ำกล้องนะเนี่ย เนี่ยดูหัวดิ ผมก็หยุดตกกันแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ ว้าว โอ้ยโคตรสวยเลยอ่ะ ก็ ตีที่ขึ้นมาละเป็น 2-5 แล้วครับ เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย <laughs> โอ้ย โอเคก็จบเกมไปแล้วนะท่าเรือชนะประจวบ 5-2 เป็นนัดแรกเลยครับที่ผมมาดูแล้วท่าเรือชนะนะเพราะว่าทุกครั้งอ่ะไม่เคยชนะเลยตั้งแต่ผมมาดูอันนี้ก็เป็นนัดแรกสนุกมากครับนัดนี้แต่ก็มีเดือดเดือดท้ายเกมนิดนึงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย